สบายดีพันผู้ชมเนาะมืัอนี้เฮาสิมากินเขาป้าพี่นอ้องเลยเราก็ไปฮามแนะต่ละคนท่นานผ่านจังไรนี่โอ้ยปียงป้าไปตาแสบทำผู้ชมเลยเมื่งไงไ<ป>อื้มแล้วจะเอาไว้ใช้หน่อยเจ้านอยูให้ยูหน่อยเกาพี่น้องเลยอันนี้ก็คือโซบนาห้องแต่ละใบลุน้นเหมือนมากินเขาป้าพี่น้องเลยมันเห็ดยังไง hết nhắn đi hắm đó mày xếp bà xếp bà mà à cái chân này là số ngàn ba anh ấy cứ nằm chìm bà phi nó ơi anh ấy hơn say huế kẻ bẹp đáy bên kẻ bẹp đáy bên này trăm mua trăm mua trăm chưa cho anh mình chờ cung cung xẹp vào เอาตีมาเทคมมใส่เดียวก่อนใส่เดียวก่อนอันนี้น้ำจิ้มที่ว่าซอมาเตะจ้าคองตลาดพี่น้อยอันนี้ฮอสอาชุดไปด้แม่ปีกปลากับมอจะสุดก่าพี่น้องเดินสีหาคนหกคนพี่น้อยก็เบามาไล่เปลืองตอน มือกองแฮขี้ลายโบตรงเบื้องกระไดพิสันเอาลงตั้มคนนีงครับมันบบแข็งมันบบแข็งนี่กำลังมันดีนี่ตูดไหมเน,น,นี่เด็กเอาเนาะขั้นตอนต่อไปก็เตรียมหักมาแล้วเนาะผักนี่มินมีซองประเหต์พิสันอันนี้เราพักงา้ยใหบินพี่น้อย